อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้า เช้าสายๆ เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาที วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์สยามจุดธูปมหามงคลขององค์ปู่ขาวย่าตะเคียนทองทุกๆวัน วันนี้ก็เช่นกัน ให้กับ เอฟ ซี และก็ลูกหลานองค์ปู่ได้ย่าให้ได้เห็นได้ทราบ ผู้ที่มีความประสงค์หรือผู้ที่มีความชื่นชอบเป็นกรณีพิเศษ ผู้ที่หวังพึ่งใบบุญของปู่ขาวย่าตะเคียนทองทุกท่าน ก็ขอเรียนเชิญนะครับเลขธูปจุดขึ้นแล้ว ก่อนอื่นก่อนเข้ารายการต่างๆนั้น อาจารย์สยามขอตั้งจิตภาวนาอันสูงส่งพร้อมพนมมือยกมือท่วมหัว ขอระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระโพธิสัตว์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผู้มีฤทธิ์สี่ทิศดินน้ำลมไฟ ตราบจนแม่ธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ องค์ปู่ขาวย่าตะเคียนทอง เจ้าแม่กาลเกียรติแห่งสามโคกสามโพนพ่อปู่ศรีสุทโธอุดรธานี พ่อปู่ศรีสัตยานคราชแห่งนครพนมเจ้าแม่กวนอิมพันมือจังหวัดเลยเจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองประจำจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงพ่อใหญ่อำนาจเจริญหลวงปู่ใหญ่อุบลราชธานีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตราบจนเจ้าที่เจ้าทาง ขออำนวยอวยชัยขอพรอันประเสริฐให้เกิดกับทุกท่านที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ท่านมั่งมีสีสุขสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีลูกเชื่อฟังบริวารให้เชื่อถือ ในชีวิตนั้นขอให้พบเจอแต่ผู้มีศีลมีทานพบผ่านในชีวิตให้มั่งมีสีสุขถูกเลขสามตัวตรงๆวันนี้ จากเลขธูปมหามงคลขององค์ปู่ขาวย่าตะเคียนทองนะครับ อโมทนาสาธุสาธุสาธุ <coughs> เอา สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน เออคุณไอรอนแมน เออจากเวียดนามเช่นกัน Welcome to Siam Channel อันทิกเอม เอ็มสะเทียงกวาวสิงกวาวสิงกวาว เอออะน้องเนยจ้าแชร์เป็นสะพานบุญไป ทั้งพี่หน่อยด้วยก็ดีนะครับ ที่เข้ามาแล้ว เมื่อวานนี้ก็พอได้ป่นเนาะ ฮานอยก็แตกสามตัวตรงๆไปเลย เก้าหนึ่งหก ลาวพัฒนาก็มีอาจพลาดได้สองสองนะ สายวิ่งสายรูดก็รวยกัน เฮลั่นไปเลย สองมาสองตัวเลยเออถ้าวิ่งแบบนี้เขาจ่ายเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ถ้าวิ่งสองนี่เขาจ่ายเท่าไหร่ละท่านถ้ามันมาเบิ้ลแบบนี้ <laughs> จ่ายสองเด้งไหมมันมาสองตัวนะ เออเพราะว่าเลขตาทิพย์เมื่อวานนี้ก็คือเลขสอง ลาวพัฒนาก็สองสองต่ำเลยลาววีก็ต่ำบนล่างไปเลย ตอนเช้าๆมานี่ก็เต็มคาราเบลบนล่างไปลาวเอ็กตา เจ็ดหนึ่งกับอะไรนะแต่ที่แน่ๆนี่วินมาสามตัวเลย เจ็ดสามห้าหรือเปล่าหรืออะไรนี่แหละ แล้วก็เจ็ดหนึ่งหรือเปล่า ได้กันบนล่างไปเลย นั่น เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมี เออนะอาจารย์เคยบอกไว้ว่า อยากถูกหวยหรือเบอร์ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก ขอให้ท่านนั้นทำจิตใจให้ว่างจิตให้เป็นกุศลมีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ ขณะที่อาจารย์จุดธูปมหามงคลก็ฟังเทศนาไปด้วยมันแฝงด้วยเลขไปด้วยนั่น พอบทที่มันจะมานี่มันเห็นเป็นตัวขึ้นมานี่ก็รีบบอกกันเลย นั่น มันก็เต็มตั้มไปเลย ถือว่ามีโชคใหญ่กันรายวัน ทาง เฟซบุ๊ก ก็ เต็มเหมือนกัน โดยเฉพาะกลุ่มสายบุญนี่รวยใหญ่แล้วตอนนี้ ถูกกันยกใหญ่ ถูกหนักๆเข้าบางคนบอกพอแล้วจ้ะอาจารย์วันนี้กำไรเยอะแล้วอ่ะ <laughs> มีแบบนี้ด้วยนะ สวัสดีครับคุณจำรัดวิเศษแก้ว ท่านผู้พันจิรชัยกาลงก็บอกได้อยู่นะอาจารย์สองสองว่ะ นั่น มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละกำลังจุดให้และท่านเอ้ย นี่กำลังจุดให้เดี๋ยวเขียนให้ด้วยนะท่าน ใจเย็นๆท่านที่เข้ามาใหม่ก็ดี หลายท่านเข้ามาใหม่ก็อาจจะยังไม่เคยรู้ไม่เคยทราบ เห็นแต่เขาพูดกันมาว่าอาจารย์สยามนะเขาให้หวยแม่นนะว่า บางคนก็ไปทักกันว่าอ้าวทุกวันนี้ สูไปทำมาหากินอะไรล่ะ ทำไมหน้าตาเบิกบานเนี่ยเพราะว่าหนี้มันหมดมันก็เบิกบานในทีนี้นะ อืมก็บอกว่ามาพึ่งบุญบารมีของปู่ขาวย่าตะเคียน เออ เขาก็เริ่มมาติดตามมาดูไลฟ์สดกัน อาจารย์สยามนี่ไม่มีความประสงค์ให้ใครหลงงมงายแต่ประการใดนะทุกท่าน จุดขึ้นมาก็หวังว่าจะช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุด สร้างบุญกุศลในชาตินี้ให้มากที่สุด อาจารย์ไม่มีกลุ่มมีไลน์ให้เขาไม่มีเว็บมีอะไรให้หรอกนะ แล้วแต่จิตศรัทธาผู้ที่ถูกหวยรวยเบอร์เขามั่งคั่งร่ำรวย ก็มีบ้างที่เขารักครูบาอาจารย์สยาม ให้ค่ากาฟงกาแฟกัน พอได้เป็นขวัญกำลังใจ เออให้ค่าธูปค่าเทียนดอกไม้บูชา เพราะว่าทุกวันพระวันพลอยทุกๆวันอาจารย์ก็บูชาพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็อย่างว่านั่นแหละท่าน จะเก่งแค่ไหนดีแค่ไหนถ้าไปร้านดอกไม้ร้านมาลัยเขาก็คิดเงินอยู่ดี เขาไม่ได้บอกว่าอาจารย์สร้างคุณงามความดีขอถวายตลอดชีพไม่มีหรอก ธูปก็เช่นกัน ก่อนที่จะมาจุดให้ทุกท่านได้เห็นนี่ไปทำเปิดดวงบารมีหมดเป็นแสนแสน เปิดดวงใหญ่โน่นเปิดดวงธูปโน่นที่ พ่อปู่ศรีสัตยานาคราชโน่น งวดนี้ธูปใกล้จะหมดแล้วก็ว่าจะไปเปิดที่ อำนาจเจริญที่หลวงพ่อใหญ่ วัดป่าใหญ่ ตรงนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ได้ไปเพ่งจิตดูแล้ว ปรากฏว่า เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชอบให้โชคให้ลาภอยู่ในนั้น ก็เลยจะไปเปิดตรงนั้นมันจะได้เข้าทางกับของเราพอดี แล้วก็ขอพึ่งบุญบารมีหลวงพ่อใหญ่ด้วย หลายท่านไปที่นั่นไปตั้งจิตอธิษฐานอะไรก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา อาจารย์ก็ไปติดต่อเขาไว้หมดแล้วแหละสถานที่ต่างๆนั่น ก็รอแต่วันเวลาเท่านั้น บะธูปดอกนี้แปลกๆนะเอียงขวาเนี่ยนะ จับหักธูปโชว์ซะละ เอาโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับท่านพี่สิริวัลเกลี้ยงสะอาด คนที่ถูกจนบอกว่าพอแล้วนี่แหละ <laughs> พี่เอาแค่นี้แหละอาจารย์ว่าไม่ต่อแล้วนะว่าถ้าต่อเมื่อวานก็ได้อีกสองเด้ง ลาวีอาจารย์สยาม ท่านก็โมทนาสาธุทำบุญสร้างกุศลทุกๆวันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท อาจารย์ก็ขอพนมมือยกมือท่วมหัวและลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านเทพเทวานางฟ้านางสวรรค์เจ้าที่เจ้าทาง พระโพธิสัตว์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้มีฤทธิ์สี่ทิศดินน้ำลมไฟ ตราบจนแม่ธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ปู่ขาวย่าตะเคียนทองเจ้าแม่กาลเกตแห่งสามโคกสามโพน อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรมอบพรอันประเสริฐให้เกิดกับคุณพี่สิริวัลเกี้ยงสะอาดและครอบครัว ขอให้ท่านนั้นจงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอยู่เป็นล่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานมีลูกเชื่อฟัง บริวารให้เชื่อถือผู้มีศีลมีทานพบผ่านในชีวิต ให้มั่งมีสีสุขมีโชคมีลาภวันนี้สามตัวตรงๆจากองค์ปู่ได้ย่าในวันนี้เด้อคุณพี่เด้อ สาธุสาธุด้วยนะครับ ท่านถัดมาก็เป็นคุณรัชนีกรขัตติยะวงศา ท่านก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลตามกำลังศรัทธามาวันนี้ ยี่สิบเก้าบาทก็ขอบุญกุศลหนุนนำให้ท่านเจริญเจริญ ความเจ็บนั้นอย่าได้ความไข้นั้นอย่ามีประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนามีเงินไหลนองทองไหลมา ให้มั่งมีสีสุขถูกหวยรวยเบอร์วันนี้นะ เอาสามตัวตรงๆไปเลยเด้อคุณพี่เด้อวันนี้แตกยังไงก็แตก หน้าคลิปได้บอกไว้แล้วเดี๋ยวเขียนให้ตัวมันแตกนั่นนะ ต่อมาก็พี่เป็นมะลิชัยชัยนิดท่านก็ร่วมทำบุญสร้างกุศล กับอาจารย์สยามวันนี้ เป็นเงินจำนวน ห้าสิบเก้าบาทก็ขอบุญกุศลหนุนนำให้คุณพี่เจริญเจริญนะครับ ความเจ็บนั้นอย่าได้ความไข้นั้นอย่ามี ประสงค์สิ่งใดให้คุณพี่สมความมุ่งมา่ปรารถนานะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง มีลูกเชื่อฟังบริวารให้เชื่อถือให้มั่งมีสีสุขล่ำล่ำรวยรวย ถูกหวยสองตัวตรงสามตัวแตกในวันนี้นะจ๊ะคุณพี่เอ๋ย ท่านถัดมาก็เป็นพี่สัมภาษณ์ยศศรี พี่สัมภาษณ์ยศศรีก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลกับครูบาอาจารย์สยามวันนี้ เก้าสิบเก้าบาทเลขดีมีมงคลนะ อาจารย์ก็ขอตั้งจิตภาวนาอันสูงส่งพนมมือยกมือท่วมหัวขอพรอันประเสริฐจากเทพเทวานางฟ้านางสวรรค์ พระโพธิสัตว์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้มีฤทธิ์สี่ทิศดินน้ำลมไฟ ตราบจนแม่ธรณีผู้คำน้ำไม่กินผู้คำดินให้อยู่ ปู่ขาวย่าตะเคียนทองเจ้าแม่กาลเกตแห่งสามโคกสามโคน อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรมอบพรอันประเสริฐนะ ขอให้เกิดกับพี่สมภาสยศศรีให้มั่งมีสีสุขถูกหวยรวยเบอร์ในวันนี้ ครอบครัวจงอยู่เย็นเป็นสุขมีลูกเชื่อฟังบริวารให้เชื่อถือเด้อคุณพี่ ให้มั่งมีสีสุขนะสาธุสาธุด้วย ท่านถัดมานั่นก็เป็นท่านต่อยกก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลกับครูบาอาจารย์สยามเหมือนเฉกเช่นทุกๆวัน ท่านก็ร่วมบุญร่วมกุศลวันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ก็ขอบุญกุศลที่คุณพี่สร้างกับครูบาอาจารย์นั้นอาจารย์สยามพนมมือยกมือท่วมหัวระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระโพธิสัตว์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ <coughs> ผู้มีฤทธิ์สี่ทิศดินน้ำลมไฟปกปักรักษาแม่ธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ปู่ขาวยาตะเคียนทอง ให้โชคให้ลาภให้ท่านได้คืนร้อยเท่าพันประการเด้อวันนี้ให้ได้สามตัวตรงๆนะ ท่านพี่ต่อยกครับโมทนาสาธุสาธุด้วย ท่านถัดมานั้นเป็นพี่สาวคนสวยยศสวัสดีท่านก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลเสกเช่นทุกๆวันนะ วันนี้ก็ถวายธูปเทียนดอกไม้มาลัยตามกำลังศรัทธาเหมือนเดิมทุกๆวันหนึ่งร้อยบาท ก็ขอบุญกุศลที่คุณพี่สร้างร่วมกับครูบาอาจารย์ในวันนี้ขอบุญกุศลทุกอย่างที่อาจารย์ได้ทำและจิตภาวนาในครั้งนี้อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรมอบพรอันประเสริฐให้เกิดกับคุณพี่ยศสวัสดีและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโชติ มีลูกเชื่อฟังบริวารเชื่อถือองค์ปู่ได้ย่าให้โชคให้ลาภถูกทุกวันอยู่แล้วแหละขอให้ถูกมากขึ้น วันนี้ขอให้ได้มากเป็นกรณีพิเศษนะ สาธุสาธุสาธุด้วย วันนี้ก็เช่นกันนะท่านธนารีปือปรังกรวมโมทนาสาธุบุญทำบุญสร้างกุศล เป็นจำนวนหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะเมื่อวานเขาซื้อถูกสามตัวตรงๆลาวพัฒนาไม่จ่ายตังเลยค่ะอ้าว นั่นแหละ อืม อาจารย์ไม่ได้กลัวว่าจะไม่ถูกหรอกกลัวแต่เป็นแบบนี้แหละ ก็ขอโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับท่านธนารีปือปัง ขอให้ท่านจงมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนเด้อต่อไปให้โชคโชคมันหมาน อย่าได้มีมารมาประจนถูกก็ให้ได้เงินนะท่านเด้อ วันนี้ก็ให้ได้คืนร้อยเท่าพันประการนะจากปู่ได้ย่านะสาธุสาธุด้วย อืม อาจารย์ว่าอยู่ เลขถูกนะมันถูกอยู่แล้ว แต่คนนี่มันไม่ซื่อสัตย์แล้ว มันน่าเบื่อตรงนี้แหละ ความซื่อสัตย์ไม่ค่อยจะมีท่านเอ้ยคนนะ เวลาเราเสียอยากได้เวลาเราได้ไม่จ่ายนี่ <laughs> อาจารย์ถึงได้บอกพร่ำบอกลูกศิษย์ลูกหาตลอดเวลานะ ว่าท่านเอ้ย เรื่องถูกนะอย่าไป อย่าไปคิดเยอะ นู่นไปหาตรงที่มันซื่อสัตย์สุจริตนู่นที่ใจนักเลงนู่นอยู่ด้วยกันเอาเปรียบกันเกินไปเนาะ อาจารย์ว่านะ เออ เวลาถูกแล้วไม่จ่าย เวลาไม่ถูกแล้วเอาไปเลยนี่นะ <laughs> โดนไปหมื่นเก้านั่น โอ้ยอาจารย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไง พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ถ้าเห็นคนโกงนี่อาจารย์เบื่อเลย ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะ คนมันก็เป็นอย่างนี้แหละท่าน หมดอยากได้เปรียบเรานี่ดีครับ นี่วันนี้ยิ่งถูกหนักให้ได้นี่ วันนี้ยิ่งเข้าเยอะนะ เอาดีๆเด้อ ยิ่งสายวินนี่ยิ่งหนักหน่วงเลยนะ อืม วันนี้ยิ่งสามตัวสองตัวแตกสนั่นเลยเด้อ <laughs> เล่าให้ฟังหรอกว่า สาธุด้วยนะครับ อันนี้หมื่นเก้ารอบนั้นนี่ มีคนโดนหลักแสนเลยเด้สองแสนก็มี สูงสุดเจ็ดแสนนะ โอ้ย อาจารย์ก็ไม่รู้จะบอกยังไงจะว่ายังไงนะท่านเนาะ เอา ก็ดูแลตัวเองเด้อทุกคนเด้อ ไม่จ่ายไม่ว่าเด้มันเอาทุนไปด้วยเด้ท่าน เจ็บใจเด้ ไม่จ่ายนี่เราไม่ว่าหรอกนะ แต่จะเอาทุนไปด้วย มันบล็อกหนีเลยเด้ มันเป็นแบบนั้นนะทุกคนนะดูแลตัวเองดีๆเด้อ กว่าจะถูกได้ บุญวาสนามีจึงได้มาเจอกันนะ เลขนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะท่าน เอาไปตามที่อาจารย์บอกไว้เลยนั่นแหละ ตอนเช้าๆนี่ลาวทีวีฮานอยอาเซียนไม่ทันแล้วแหละถ้าทันก็น่าจะถูกคิดว่านะ ลาวทีวีจีนเช้าวี ฮานอย เอช ดี ไต้หวันวี นอยสตาร์ ลาว เอช ดี ลาวสตาร์แล้วก็ไป นอยเฉพาะกิจของอาจารย์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะมาแรงมากกับนอยกาชาดนะมาแรงที่สุดเลย แล้วก็นอยพิเศษนอยปกตินอยวี วันนี้ก็ไปลาวสามัคคี อืมมันเข้ารัวๆนะท่านที่พูดมานี่ไม่ได้ว่านี่ แต่ว่า เออพอท่านได้แล้วนี่ ก็คือพักเข้าใจไหมพักผ่อน พักเลยได้แล้วพอ นะถ้าไม่มั่นใจอย่าไปกดตัวแพงๆนะตัวละพันนะอะไรอย่างงี้ ถูกทีแสนสองแสนนี่มันไม่จ่ายนี่เป็นเรื่องเลยนะ ถูกแสนสองแสนลงทุนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะประมาณสามหมื่นกว่านะ จัดตึ้มมานี่สองแสนนี่กำไรแสนกว่า ไอ้พวกที่หมัดหนักๆเขาจัดหนักอยู่แล้วเนี่ย เขามั่นใจในปู่และย่าอยู่แล้ว แต่อาจารย์ไม่ให้ใครหลงงมงายหรอกนะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายของชีวิตก็แล้วกันอาจารย์ก็ห่วงใยทุกคน อนุโมทนาสาธุด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์พาสวดมนต์ไหว้พระ และก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับฟังคาถาเงินล้านเพื่อเสริมดวงบารมี ส่วนใหญ่คนถูกหวยนี่ก็คือ คนที่ฟังอาจารย์จนจบเชื่อไหมอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตสามินาสังสิโมภมาจมหาเทวาสพเพขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติพุทธมะออุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะออุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะออุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสพเพขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติพุทธมะออุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ สาธุสาธุสาธุ เอาโมทนาสาธุด้วยนะครับ วันนี้เลขสองจะมาเยอะเป็นกรณีพิเศษนะ สี่สองห้าสองเจ็ดสอง สองสามหนึ่งสองยังไงก็ถูกอ่ะ โมทนาสาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดีครับ